มาดูคันนี้ครับผม
ปล่อยได้ปล่อยได้
เวฟร้อยยี่สิบห้าของช่างเอราชบุรี หรือช่างเบียร์ราชบุรีครับ พ่อทำลูกขับ นี่ครับนาเบียร์ราชบุรี
มีเปิดตัว
กำลังแกะล้อยางครับผม
ทีมแข่ง
ทำการสตาร์ทมือครับ หาจังหวะอยู่ครับนี่มืออาชีพครับทีเดียวติด
ที่ได้
ถ้ามือใหม่จะสตาร์ทแขนเคล็ดนะครับ
พื้นที่เห็น
ยาหม่องต้องเข้า
ขยะเต็มเลย เราก็ว่าเมื่อคืนมีบอล
ท้ายภาวนา
สวัสดีครับพี่ปอ
พี่ปอสตัน
แบบนี้เขาเรียกว่า
มา
ไว้
ตอนนี้เราเปิดให้ซ้อมแล้วนะ
เบิ้ลเรียกแขกครับ อันนี้เบิ้ลเรียกแขกครับ
ตัวขี่รีบไปสมัครเวลาสมัครต้องใช้ชื่อตัวขี่นะ
ครับ
ชื่อนามสกุลที่อยู่ทีมแข่ง
อ่า
อ่ามีอะไรเราจะได้ติดต่อกัน นะแล้วก็นำรถไปตรวจสภาพ ติดสติ๊กเกอร์ของผู้บริการสนับสนุนนะโช้ค
เดี๋ยวดูครับ
ไอ อาร์ ซี คู่หน้านี่เป็นไอ
เวลาอยู่โน่นครับเวลา
อาร์ซี
จ้า
อ่าข้างหน้านี่เป็น ดี ไอ ดี นะครับและที่เหลือก็ติดที่สวยงาม
ครับ
เห็นได้ชัดอ่ากระบังลมนี่ใส่
เดี๋ยวดูเวลารันแรกครับ
ดีไอ ดี ไป แล้วก็ติดสกู๊ปเลย
โห รถเร็วมากครับหกสิบฟุตหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
อ่าที่เพิ่งมานะครับสมัครเรียบร้อยแล้วนำรถเข้า
อ่า
อันนี้ห้าม burn ยางนะครับ
มาซ้อมได้เลยนะ
ครับไป
สมัครให้เรียบร้อยก่อน
เจ็ดสี่ศูนย์ครับ
ตัวตัวขี่ไปสมัครเลยละค้รับตัว
โอ
ตรวจสภาพให้
เจ็ดสี่ศูนย์ครับ
ขี่
เรียบร้อย
ครับไปรถไปตรวจสภาพ
เร็วมากครับผมนี่หกเจ็ดชักเดิมนะเบียร์นะครับ
ในรุ่นแล้วก็เรามีกติกาติดเอาไว้เป็นบอร์ดเห็นไหม
หกเจ็ดชักเดิมนะครับนาเบียร์ลาดลีครับ
บอก
เข้ามา
ช่างเอลาดลี
ประชาสัมพันธ์
อยู่ขวามือตรงรับสมัครนะ
หนึ่งเจ็ดจุดสี่ศูนย์เร็วมากครับผม
ครับ
ติดเอาไว้ว่ากติกาในแต่ละรุ่นมีอะไรบ้าง
รันแรกห้าม burn ยางด้วย ถ้า burn ได้เจ็ดสองต้องมี นะครับ
คุณสมบัติของตัวขี่เป็นยังไง
ใครสนใจก็
อ่า
นะครับไปอ่านไปศึกษาเรียบร้อยถ้าไม่เข้าใจที่ถาม
ทักหานาเบียร์ได้ครับหกเจ็ดชักเดิมครับเจ็ดสี่ศูนย์เลย